สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับวันนี้ก็พบกันกับพี่น็อตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พี่น็อตอยู่กับน้องที่มีชื่อว่า น้องชื่ออะไรครับ
ฟิชชิ่งครับ
ชื่ออะไรนะ
ฟิชชิ่งครับ
ฟิชชิ่งโอ้โหฟิชชิ่งนี่เป็นเจ้าหน้าที่กรมขนส่งทหารบกใช่ไหมน้อง
ครับ
โอเคอ้าวแล้วทำไมวันนี้ฟิชชิ่งไม่ไปโรงเรียนอ่ะ
วันนี้ไม่สบายครับ
อุ้ยไม่สบายเลยออกคลิปเลยเว้ย <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถของกรมขนส่งทหารบกนะครับว่าจะมีรถอะไรกันบ้างวันนี้ต้องรบกวนน้องฟิชชิ่งใช่ไหมฟิชชิ่งใช่ไหม
ครับครับ
ฟิชชิ่งหน่อยนะครับเบิกรถให้พี่น็อตดูหน่อยว่าในนี้นะครับมีรถอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งกรมขนส่งเนี่ยก็เป็นกรมใหม่ใช่ไหมที่เพิ่งเปิดใหม่ภายใน map จำลองชีวิต ค่ายทหารไทยนะครับนะจำลองชีวิตทหารไทยนะครับก็ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรถกันนะครับโดยคันแรกก็จะเป็นรถคันนี้ใช่ไหมน้องที่กรมขนส่งมี
ครับ
คันแรกก็จะเป็นรถบัสแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้โหเป็นรถบัสทหารนะครับโดยส่วนมากแล้วรถอันนี้น้องรู้ไหมฟิชชิ่งรู้ไหมลูกว่าเอาไว้ทำอะไร
อันนี้น่าจะขนส่งทหารหรือเปล่าครับ
เอาไว้ขนส่งทหารแบบมีจำนวนเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฟิชชิ่งเปิดประตูได้ไหมเดี๋ยวเราลองเอาขับไปวนสักรอบหนึ่งเนาะให้ท่านผู้ชมดูเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ โอ้โหเปิดท้ายแล้วนะฮะ ถอยออกมานะครับโอ้โหชนประตูนิดหน่อยนะครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมวู้ฮู้ เฮ้ย กดไงวะเนี่ยอ๋อ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับรถบัสครับนี่ โอ้โหฟิชชิ่งก็ขึ้นมาได้เลยลูกขึ้นมาเลย โอ้โหรถบัสกรมขนส่งเนี่ยมันสุดยอดเลยครับเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดิว่ามีกี่ที่นั่ง มี เก้าอี้อะไรบ้างนะครับฟิชชิ่ง โอ้ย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  โอ้โหน่าจะเดินลำบากหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไปเองอะลูกทำไม <laughs> มันไปเองอะ
ใช่ อ๋อ
ยังไงวะเนี่ยนะ เดี๋ยว โอ้โหมันเกิดอะไรเนี่ยเกิดอาการอะไรขึ้นนะครับเอา ติดแล้วตอนนี้ เราลงไปดันรถได้ป่าวะเนี่ย ได้เว้ยเฮ้ย
ได้
เอ้าเฮ้ยรถไป <laughs> เฮ้ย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 รอด้วย ฟิชชิ่งวิธีการแก้ <laughs> โอ้วันนี้จะมารีวิวรถนะเนี่ยโอ้ทำไมรถวิ่งหนีไปแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ยนะ เฮ้ยว่ามันมีสิ่งมีชีวิตซ่อนอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ หนูว่า
ไม่
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะไม่ลงจากรถละกันนะโอเคโอ้โหเฮ้ยลงไม่ได้เลยอะ โอเคมาแล้วมาแล้วรถคันนี้มันเป็นรถบัสเนาะมันก็ต้องวิ่งแบบทางเรียบใช่ไหมครับ
ครับ
เออนะ ฟิชชิ่งมีอะไรแนะนำกับท่านผู้ชมไหม มีอะไร <laughs> มีอะไรแนะนำไหม อ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรออ้าวเวลาเบิกรถทำยังไงอะไรไงบ้างเงี้ยมีป่ะ
อ๋อมีครับ
อ้าวมียังไงไหนลองอธิบายให้พี่ฟังสิเออเป็นไงเอามานั่งอธิบายดิ
เดินให้ของมาเบิกรถได้ไหมหรืออะไร
ก็กรมเราอ่ะมีกฎอะไรบ้างในการเบิกรถอ่ะอธิบายให้ท่านผู้ชมเขารู้หน่อยสิเออ
ถ้าจะมาเบิกรถมาเบิกรถที่กรมผมได้นะครับ
เบิกที่รถผมเบิกที่กรมผมได้
เห็นว่าเอาไปทำอะไร
<laughs> อ๋อเบิกได้นะถึงแม้วันนี้ฟิชชิ่งจะไม่สบายแต่วันนี้ก็ 100% อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห คันนี้นี่มีคนมาเบิกบ้างหรือยังในคันนี้เนี่ยโอ้โห
เอ้ยคันนี้มีแล้วครับ
รอมีคนมาเบิกแล้วมันดูใหญ่โตมันดูโอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้น
เขาบอกว่า ขนศพทหารเขมรอ่ะ
ฮะ เอาไปขนศพตายก็เป็น <laughs> จริงเหรอ เฮ้ย
ใช่
โอ้โหเรื่องนี้มันมีวิญญาณอะไรไหมเนี่ยอ่ะพี่กลัวแล้วนะ เฮ้ย มีวิญญาณหรือเปล่า <laughs> มีวิญญาณนะโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง โหคนเบิกก็น่ากลัวเนาะฟิชชิ่งเนาะ
ครับ
เอาโอเคครับฟิชชิ่งป่ะเดี๋ยวเราลองขับวนสักรอบนึงเดี๋ยวพี่น็อตขอลองแบบ
ครับ
test drive หน่อยป่ะขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยมันแรงยังอ่ะ โอ้โหแรงอะเนี่ยเฮ้ย
อืม
ไปครับรถนี้ไปเที่ยวกันนะครับผม ไปทัศนศึกษานะครับนี่คันนี้นะครับของกรมขนส่งนะครับน้องๆคนไหนที่อยากแบบโอ้โหขับรถบัสอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเท่ๆอย่างนี้ก็มาที่กรมขนส่งทหารบกได้เลยนะครับนี่เอ้ยกรมขนส่งเนี่ยเขาก็มีดีนะเออเนาะ มีของดีของเขาอยู่นะพี่ว่านี่ signature เลยนะเนี่ยรถบัสเนี่ย นะแต่ว่ารถบัสเนี่ยต้องวิ่งแบบทางเรียบๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค เลี้ยวมา ปึ๊บคนงงกันไปแทบอะครับนี่ เดี๋ยวพี่เลี้ยวตรงนี้แหละ เอามาลอง test ดู โอ้โหกว้างอะเนี่ย รถบัสเนี่ยโอ้โหเห็นหมดเลยเนี่ยทหารกำลังเข้าเวรในวัง อะไรต่ออะไรนะครับเนี่ย โอ้โห โอเคเลยเดี๋ยวเราจะเอารถไปทิ้งเนาะเอาไปทิ้งเนาะเออ ฟูโอ้โหเวลาเลี้ยวต้องเผื่อเนี่ยเนาะ
หลังกรม ใช่ครับ
แล้วฟิชชิ่งขับไม่ได้ดิต้องใช้ไอ้นี่ป้าต้องใช้คอมพิวเตอร์ป้าเรื่องไง
ลง เตอร์ครับ
เสียดายเนี่ยต้องขอตังค์แม่ซื้อคอมนะเนี่ยฮะ
เดี๋ยวม.1ถ้าเข้าโรงเรียนได้เดี๋ยวก็ได้แล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวลงตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดันรถนะดันรถทิ้งลงไป เฮ้ยฟิชชิ่งระวังตกนะเอ้าเฮ้ยดันไม่ได้ว่ะ เฮ้ยดันได้ดันได้ดันได้อยู่ไปแล้วอันนี้คือจุดทิ้งรถนะครับนี่เดินดีๆนะครับระวังหน่อยรถร่วงลงไปแล้ว โอเคฟิชชิ่งเดี๋ยวไปอีกคันหนึ่ง ขนส่งก็เป็นกรมใหม่นะครับท่านผู้ชม ที่ เป็นกรมที่มีรถโอ้โห คันนี้แหละวีดวาร์ดเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห M35 ครับ นะอันนี้คือรถที่ กองทัพบกไทยใช้เป็นหลักอยู่ในขณะนี้เลยนะครับนะ อึ๊บเปิดประตูนะครับเดี๋ยวพี่น็อตขอลองขึ้นหน่อยนะ เฮ้ย กดปุ่มอะไรวะเนี่ย โอ้โหเสียงมันลั่นจัดเลยน้องๆ เดี๋ยวเอาไปดูข้างนอกซิว่ามันเป็นยังไงโอ้โหสวยมากเลยครับคุณผู้ชมครับ ฟิชชิ่งว่าคันนี้เท่ไหม
เท่ครับ
สุดยอดเลยน้อง เฮ้ยโช้คมันทำงานดีมากเลยเนี่ย โอ้ว้าว
ไปเลยครับ
ไปเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวลองเบิ้ลดูก่อนได้ไหม
ได้ครับ
โอ้เฮ้ยเครื่องแรงนะเนี่ยฟิชชิ่ง
ครับ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูโอ้นั่งดีๆนะ โอ้โหภายในครับดูโอ้โหเกียร์
ว้าว
โอ้โหเฮ้ยเสียงเหมือนจริงมาก ฟิชชิ่ง
ได้พี่
เสียงเหมือนของจริงมากเลยลูก
โอ้
โอ้โหสุดยอดอะเปิดไฟได้ไหมเนี่ย โอ้โห
ได้
โอ้โหพี่อยากอยู่กรมขนส่งต้องทำไงบ้างฟิชชิ่ง
ไป ไปอะไรนะครับ
อยากอยู่กรมขนส่งอะ
ไปยืนยัน แล้วก็สมัครเข้ากรมครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โหขนส่งเขาก็มีดีนะเนี่ยของเยอะเนี่ยเฮ้ยเสียงเหมือนจริงมากเกียร์ก็แบบโอ้โหนี่คันลงคันเร่งเหยียบ โอ้คันนี้มันสุดเลยฟิชชิ่ง
ได้ครับ
โอ้โห เดี๋ยวขออีกรอบได้ไหมเดี๋ยวขออีกรอบโอ้โหคันนี้มันว่ะ โอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมคันนี้ <laughs> นี่ลงบนถนนดินนี่น่าจะวิ่งดีไหมลูก
อันนี้ยังไม่รู้ครับ
โอ้โห โอ้โหไปได้ทุกสภาพภูมิประเทศเลยครับคุณผู้ชมครับนะถ้าน้องๆคนไหนนะครับสนใจอยากจะมาอยู่กรมขนส่งนะครับนี่ก็จะมีรถขับแบบนี้เลยนะครับเท่ๆเลยนะครับตอนนี้เขาก็รับสมัคร คนที่อยู่ในกรมขนส่งนะครับสมัครเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่แบบน้องฟิชชิ่งนะผู้กองฟิชชิ่งนะครับตอนนี้นะวันนี้ผู้กองฟิชชิ่งไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ <laughs> ไม่สบายใช่ไหมลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ไปโอ้ฟิชชิ่งอ๋อ ชื่อน่ารักมากเลยลูก เลี้ยวมา โอ้คันนี้แม่ง คือตึงมากอะคันนี้แบบ โอ้โหพี่น็อตชอบมากเลยคันนี้ โอ้โหฟิชชิ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวพึ่งดันนะเดี๋ยวโหขอดูก่อนนะ โหคันนี้มันสุดยอดขนาดนี้แล้วฟิชชิ่ง
ครับ
โอ้โหมันสุดยอดเลยน้อง โคตรเท่อะ โอ้โหนี่รีวิวเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยนะครับนี่ข้างในนะครับก็จะมีตัวป้าย no smoking นะห้ามสูบบุหรี่นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนรถ M35 ของจริงเลยครับคุณผู้ชมนะข้างในนะครับนี่มีเกียร์มีเบรกมือนะครับ ที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับของจริงนี่ฟิชชิ่งนั่งยังรอ โอ้โหมีที่ปัดน้ำฝนไม่รู้ว่ากดที่ปัดน้ำฝนได้หรือเปล่านะพี่ก็ไม่รู้กดตุ่มไหนแต่เห็นว่าน่าจะกดได้นะ ข้างด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้เปิดได้ด้วยนี่เปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่เราจะขึ้นไปนั่งโอ้โหนั่งได้หลายคนนะครับนี่ โอ้โห สบายๆเลยครับคุณผู้ชม สุดๆนะครับ M35 นะ เดี๋ยวลองรีวิวดูยางนะครับยางโอ้โหยางนี้เพิ่งสั่งจาก Shopee เลยฮะ นี่ครับใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชม เพิ่งสั่งเปลี่ยนมานะครับนี่ Dunlop นะฮะจาก Shopee ครับ โอ้โหแหนบเนิบนะครับ มันอะไรจะขนาดนั้นโอ้โหมันเหมือนของจริงมากครับคุณผู้ชมครับมีผ้าใบโอ้มีไอ้นี่ด้วยนะ ที่กันโคลนนะครับบางโคลนมันเป็นผ้ายางนะครับมันดีดๆสั่นๆได้ด้วยนะครับโอ้โห โอ้ขนส่งนี่มีดีว่ะสุดยอดว่ะเอ้ย เขารับตั้งแต่อายุกี่ขวบเขาเนี่ย
ตั้งแต่อายุ11ขวบครับ
โอ้ย11ขวบก็มาอยู่นี่ได้เลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตอนนี้น้องฟิชชิ่งนะครับผู้กองฟิชชิ่งจะทำการเบิกอีกคันนึงนะครับเป็นคันที่3โอ้โห ฟิชชิ่ง
ครับ
คันนี้ไม่ได้ล้างเหรอลูก หรือว่า
น่าจะครับ
<laughs> ได้ล้างไหมเนี่ยคันนี้ทำไมมันเปื้อนจังอ่ะ เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยฟิชชิ่ง วิธีแก้คือน่าจะกดเบิกใหม่หรือเปล่าอ๋ออย่างนี้ได้เฮ้ย โอ้ยตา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 ยอ่ะเดี๋ยวลองเอาขับออกมาก่อนแล้วกันนะคันนี้ อึ๊บอ้าวไม่ได้ที่นั่งไหนวะ ที่นั่งนี้ โอเค กดอะไรวะเนี่ยกด Y เหรอ กด T กดอะไรวะ สตาร์ทไงอ่ะ เดี๋ยวนะ
ส่วนใหญ่เขาน่าจะใช้รถจริงพี่
อ๋อ กด F เหรอวะ โอ้คันนี้ออกเปื้อนๆหน่อยนะ เปื้อน
ใช่พี่
<laughs> มันคือรถฮัมวี่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮัมวี่นะครับทหารก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับนี่รถฮัมวี่เลยนะเปิดไฟนะครับแต่คันนี้รู้สึกว่าฟิชชิ่งไม่ค่อยได้ล้างใช่ไหมลูกมันเลยเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟิชชิ่งต้องล้างด้วยนะรู้ไหม
ครับ
<laughs> คนรอสองนะครับฟิชชิ่ง อย่าลืมล้างรถนะน้องนะหรือว่า คันนี้จะออกเปื้อนๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปเลยพี่
โอ้โหคันนี้ทำไมเสียงมันดูแบบหนักแน่นจังอะ
พี่รู้ไหมว่าคันนี้เร็วกว่าคันไหนไหนเลยอะ
โอ้โหมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะคันนี้แบบโห เสียงโคตรแรงอ่ะ โอ้โห มันอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ย <laughs> เสียงมันแบบแรงมากคันนี้โอ้ย คันนี้แรงนะครับแรงนะเสียงหนักแน่นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองเสียงแต่ โอ้โหเวลาเดินเบานะครับเสียงเวลาเดินเบานะครับ นี่ครับมาหน้ากรมแล้ว นะครับคันนี้ต้องเอาไปล้างหน่อยนะเวลาล้างก่อนรีวิวนะวันหลัง นะ
ครับ
<laughs> โอ้ย ดับไฟไงวะเนี่ย โอเคนะครับ วันนี้ก็ นะครับพามารีวิวรถของกรมขนส่งนะครับกรมขนส่งทหารบกนะครับ ก็จะมีรถทั้งหมดประมาณนี้นะครับ โอเคครับนะ signature นะครับของกรมขนส่งจริงๆมีรถมากกว่านี้อีกนะครับ มีรถถัง นะฮะรถ หุ้มเกราะเฟิร์สวินนะครับของมาดามรถถังก็มีนะฮะแต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเป็นคนที่เป็นกรมนั้นนะครับ ถึงจะมีรถมาเบิกได้นั่นเองนะครับ นี่นะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะน้อง ฟิชชิ่งนะครับหรือผู้กองฟิชชิ่งนะครับ ขอขอบคุณผู้กองฟิชชิ่งนะครับที่ มารีวิวรถกับพี่น็อตในวันนี้นะครับนี่ผู้กองฟิชชิ่งนะครับโอ้โหหล่อเลยนะครับอยู่กรมขนส่งโอ้โหตึงๆเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าใครที่อยากเข้ากรมขนส่งนะครับสามารถนะสมัครได้ที่ Discord นะครับใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้กรมขนส่งเนี่ยก็รับคนจำนวนมากเลยใช่ไหมฟิชชิ่ง
ใช่ครับ
โอ้โหและนี่ตากรมขนส่งสวยด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหเป็นสีส้มแบบนี้นะครับนะถ้าน้องๆคนไหนสนใจก็อย่าลืมนะครับเข้ามาที่กรมขนส่งได้มีรถดีๆรถสวยๆเท่ๆนะที่เหมือนในชีวิตจริงมาขับกันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับช่อง CanonNo.1 ด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ